คนใช้ชั้นต่ำที่คุณแม่พูดถึงเนี่ยคือคุณย่าของผมเองครับ
คุณย่าของพ่อคิดงั้นเหรอ
ครับ แล้วถ้าคุณย่าผมเป็นคนชั้นต่ำ ผมก็ต้องสืบเชื้อสายคนชั้นต่ำจากคุณย่ามา เพราะฉะนั้นผมไม่กล้านับญาติกับคนชนชั้นสูงอย่างคุณแม่หรอกครับ งานแต่งที่เราคุยกันไว้ ผมขอเลื่อนแบบไม่มีกำหนดนะ
เอามันนี่สมน้ำหน้ากะลาหัวเจาะ
หนูนิดไปเถอะ
คุณคิดคะฤดีอธิบายได้ค่ะ คุณคิดคะ คุณคิด คุณคิด คุณคิด
ทำให้กูชวดงานแต่ง กูจ้างมึงมาให้เป็นแม่ไฮโซ แต่มึงเกือบทำให้เขาจับได้เฮ้ยไอ้สัตว์ร้อนเฮ้ย
ขอโทษจ้า
ฟังจากที่ท่านประธานเล่ามา ก็ดูแปลกๆนะครับ น้ำผึ้งจะปกป้องคนที่ตัวเองอยากฆ่าให้ตายเพื่ออะไร แล้วคนที่ยอมเจ็บตัวเพื่อช่วยคนอื่น จะเป็นฆาตกรได้เหรอครับ
นายไปสืบประวัติน้ำผึ้งมานะว่าเขาเป็นใครมาจากไหนพ่อแม่ครอบครัวพูดมาให้หมดเลย
ได้ครับ